จากยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการขจัดความยากจน และความเหลื่อมล้ำของประชาชนในประเทศ รวมถึงการพัฒนาคนทุกช่วงวัย โดยได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นกลไกในการขับเคลื่อน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการบูรณาการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน ร่วมกับ 12 กระทรวง 1 หน่วยงาน เพื่อขจัดความยากจนในสังคมไทยให้หมดไป ในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ทีมวันโฮมพม.ได้บูรณาการร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สำรวจและติดตามให้การพัฒนาช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบาง โดยได้กรองข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย โดยอาศัยข้อมูลจาก TPMAP ข้อมูลการช่วยเหลือของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ข้อมูลโครงการบ้านพอเพียง เพื่อให้สอดคล้องกับการแก้ไขปัญหาความยากจนรายครัวเรือนของจังหวัด จังหวัดมหาสารคาม ได้ดำเนินการโครงการบูรณาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือน เริ่มต้นในพื้นที่โครงการสร้างเสริมชุมชนเข้มแข็งตำบลพระธาตุ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม จำนวน 35 ครัวเรือน
จั่งใดความรู้สึก
ก็รู้สึกว่าดีใจอยู่ดอกจ้า
อืม
เพราะว่ามันบ่มีหม้องสิไปเลย
อืม
บัดนี้เงินก็บ่มี คันสิไปยืมจั่งซี้ก็สิมีดอกมีหยังก็เลยบ่กล้า